คณะสงฆ์อำเภอเกาะสมุยร่วมพิธีแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดศรีทวีป เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในวัดศรีทวีปได้จัดพิธีฉลองตราตั้งเจ้าอาวาสวัดองค์ใหม่ โดยในพิธีพระครูสิริธิปะคุณาวัฒน์เจ้าคณะอำเภอเกาะสมุย ประธานฝ่ายสงฆ์และพระครูศรีสุวรรณภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยคณะสงฆ์จากวัดต่างๆในอำเภอเกาะสมุยเข้าร่วมพิธีรับตราตั้งตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดศรีทวีป โดยการแต่งตั้งพระประหลัดนฤโรจน์ชนาสโพรักษาการเจ้าอาวาสวัดศรีทวีปให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดศรีทวีป โดยการประกอบพิธีได้ประกอบพิธีภายในอุโบสถวัดศรีทวีป การประกอบพิธีทางศาสนาดังกล่าวได้มีคณะกรรมการวัดและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในการแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดศรีทวีปครั้งนี้ พระครูสิริธิปะคุณาวัฒน์เจ้าคณะอำเภอเกาะสมุยได้ให้โอวาทแก่พระประหลัดนฤโรจน์ชนาสโพเจ้าอาวาสวัดศรีทวีปหลังได้รับการแต่งตั้งโดยขอให้ทำหน้าที่ดูแลคณะสงฆ์ของวัดศรีทวีปและดูแลบวรพระพุทธศาสนาสืบไปสำหรับการแต่งตั้งพระประหลัดนฤโรจน์ชนาสโพให้ทำหน้าที่เจ้าอาวาสวัดศรีทวีปนั้นสืบเนื่องจากพระสมุวัชรินทร์อินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดศรีทวีปได้มรณภาพด้วยโรคประจำตัวเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะสงฆ์จึงเห็นชอบให้พระประหลัดนฤโรจน์ชนาสโพทำหน้าที่รักษาการเจ้าอาวาสวัดศรีทวีปและพระครูปริยัติยาภิรมย์เจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงเห็นสมควรแต่งตั้งพระประหลัดนฤโรจน์ชนาสโพทำหน้าที่เจ้าอาวาสวัดศรีทวีปดังกล่าว สนับสนุนข่าวโดยโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย